สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอาสุ่มไก่ใบแรกของคนขายสุ่มนะครับ ช่างต้อมนะครับ เอามาให้ดูนะครับ สุ่มใบนี้ ตีอายุอยู่ 20 ปีนะครับ วันนี้ไปรื้อออกมาจากเล้าไก่นะครับ จะเอามาล้างแล้วก็จะพ่นสีเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดูนะครับ ไม่จำหน่ายนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ อาจจะเป็นอาชีพที่แบบอาจจะไม่หวือหวา อาจจะไม่แบบทำยอดทำเงินธุรกิจอะไรมากมาย แต่เราทำแล้วเพราะมีความสุขใจรักนะครับ ได้อยู่บ้านนะครับ ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับครอบครัวนะครับ หลายๆคนที่ยังขาดไปและหาซื้อไม่ได้นะครับ ต้องทำเองนะครับ อันนี้เป็นสุ่มไม้แรกที่ อันนี้100เส้นนะครับ อันนี้เป็น100เส้นนะครับ บาร์หนึ่งจะตกอยู่ประมาณ8หรือ6นี่แหละจำไม่ได้นะ 20 ปีมาแล้ว แต่ปกติผมจะใส่9นะครับ ไม่ใส่9ก็ใส่8นะครับ ตรงนี้ แต่รุ่นแรกน่าจะหน้า6นะครับ เพราะว่าผมจะใส่หลายหลายบาร์นะครับ ถ้าหน้า9มันก็จะแค่ถ้าเอ้ย10ถ้าหน้า10หน้า10ก็12 12 12 บาร์นะครับ 12 บาร์120เส้น แต่นี่มัน100เส้นนะครับ อันนี้6บาร์6บาร์นี่จะอยู่ประมาณ15หรือเปล่า15 16นี่แหละนะครับ อันนี้100เส้นนะครับเป็นสุ่มใบแรกนะครับ สุ่มใบแรกที่ใช้ตอกแบน เป็นซี่แบนนะครับ เพราะว่าหลังๆมาผมใช้ตอกกลม และทำให้เขาเล็กลง และเพิ่มซี่เข้าไป120เส้น แล้วมันก็จะเป็นลวดลายที่สวยงามครับ เราสามารถตกแต่ง ใช้หวายใช้อะไรมาทำลายก็ได้นะครับ แล้วแต่ไอเดียของใคร แต่ผมก็จะทำตามของผมไปนะครับการทำวิธีทำเทคนิคในการทำยังไงให้มันกลม ให้มันเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะลงคลิปสอนไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ก็สอนไปจะทำคลิปหนึ่ง2ขั้นตอน3ขั้นตอนประมาณนั้นนะครับ ตามที่ผมลงไปนะครับ ให้จดจำแล้วก็ไปฝึกเหลานะครับ ฝึกทำตอกทำซี่ให้มันชำนาญนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆทำให้เราแบบได้ชินและเก่งจริง ๆนะครับ มันสามารถไปยึดเป็นอาชีพได้นะครับสุ่มใบหนึ่งนะครับ ถ้าขายจริงๆนะไม่ประมาณ1,500ถึง2,000นะครับสุ่มลายนี้ที่เขาซื้อกัน ที่เขา ถ้าผมทำจริงๆเนี่ยใบแล้วผมขายรับมา 1,200 ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกแต่ว่าผมทำเป็นจะทำให้อาจจะเป็นเจ้าสุดท้ายครับ แล้วจะเก็บไว้อีกใบหนึ่งตัวนี้ก็จะเก็บไว้จะเอามาขัดมาล้างแล้วจะพ่นสีไว้นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้สุ่มลายสองนะครับ ผมจะเรียกลายสองเพราะว่ามัน เราสานไปทีละสองละสองนะครับข้ามสองข้ามสอง นะครับ อันนี้ตีนรุ่นเก่า ตีนสุ่มรุ่นเก่า นะครับ ข้างล่างจะใส่ขอบยึด ด้วย เชือกนะครับ เชือกไนลอนนะครับ แล้วก็ติดกาว ยิงตะปูนะครับ ตะปูลมนะครับที่ผมยิงไว้ ยิงแล้วก็สานทับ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 ไป แล้วก็ลายพิเศษนะครับ ตรงนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันนานแล้ว <laughs> ลายนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ เดี๋ยวจะสอนให้นะครับ ตรงนี้ทำยากที่สุดนะครับ เฉพาะตีนนี่ใช้เวลา 2 วันนะครับ อาจจะเป็นเกือบ 2 วันนั่นแหละ เฉพาะตีนมันนะครับ ก็ปกติผมจะใส่ตรงนี้แล้วก็มาใส่ ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้บอกเลยว่ายากมากนะครับ ให้ติดตามดูเดี๋ยวช่างจะสอนให้นะครับ โอเคนะครับ ให้ดู <laughs> สุ่มไปนี้ลงคลิปไป 2 ครั้งแล้วมั้ง ครับ ทนแดดทนฝนนะครับ โดนทั้งแดดโดนทั้งฝนแล้วเขาก็อยู่ได้ ยังอยู่ทรงอยู่นะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ อันนี้ใหญ่มากนะครับ120เซนสูงนี่90กว่าๆนะครับ โอเคนะครับไปติดตาม ต่อไปคลิปหน้าอันนี้เอามาให้ดูว่า เพราะว่าสุ่มใหม่ๆมันไม่มีผมช่วงนี้ผมไม่ได้ทำหลายปีแล้วไง ไม่ได้ทำมา 2-3 ปีแล้วนะครับก็เลยเอาตัวเก่ามาให้ดูก่อน เพราะว่า ผมทำสุ่มไม่มีสุ่มนะครับที่บ้าน ก็มีอันเดียวเนี่ย ไว้นั่งดู นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปที่ทางเพจ Facebook คนขายสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ติดตาม ทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ